Mm-hmm. <laughs> อดีตทำราชันทุกพระองค์ที่ผ่านมาถึงท่นานพระก,กับต์นี้นพุทธมีห้าองค์นามสืบผู้ทศารรมาการเวลาต่างกันไปพระนามอุสันองค์ตนนั้นเลิกกว่าใครไตร